สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางเจ้าพมาศขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิทรามาโนธานีปรมหิเจติสติยวะชมังหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังคโตปเชเมรัตนะตยังธัมมังจารามิโสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจุกเลสตาคันตุเทวตาสัทธมังวินาลาสันสันทุนโตตโมกทังตะเคกเมจรูเปสิริสิขาลตเตตะเลเขมาเนเทเปเรเทจะคเมเตโรระนาคาเน เคหอตุภหิเคหวัตุหิเขเตภุมาเจยตุเทวาชลาธารวิสเมยขคันธพนาคาติทัตตาสันติเกยังมุลิวลวัจานังสารุเมตุนันตุธรรมสวนกโลยมทัตตาธรรมสวนกโลยมทัตตาธรรมสวนกโลยมทัตตา บทสวดปุพพภาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเตนะสัจจวเชนะสัพเพโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเตนะสัจจวเชนะสัพเพโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังขังสังโฆเมสรณังวรังเตนะสัจจวเชนะสัพเพโหตุสัพพทา บทสวดติระปัตตนมนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตาสรีระเจตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลทิเถตังนะเมติรัตนังรัตตตายวหังสัมมาสัมโพธิสลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญายุตตะคุณโยคะวาสปาวตังอสุมิตยมหิปิตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตทิตาเลสัมมาสัมภเวนาโลเกกาทาจิจัจจิเรจาปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทัสถังวิโยหิปันทิตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปาลพานิยังเกสันติจุสุถุวิธิตังพุณากายตายานาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิสมุตปัสสตังมนสีสุทธาปัสสาทฐานังปุญญธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขปมุจจานมุขสารนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยา ยุปานิสัตยทังธรรมากิเลสามาละโสธานาสิทธิยาจาสาตุหิอัฏฐกุสาเลหุปะเสวนียังปานิหิจปิสารนังขมานียเมวะตสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ รตินทิวังชนะเนโสนมัสสมานาปุเชมาจาปิจัสตังตุปาสันนจิตาตถานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจตถาปิสวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินายามหิปมาณภูโตกุตาลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสายะจะยายะอายัมปีโหตุวัตถุตเยปริจิโต สุปสาทกาโล นมกาลสิทธิคาถาโยจักขุมามุหามลาปกโทสมังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมานัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะชนะตังวเนยังพุทธังวรตังสีสารมามีโลกัสสานาทันจาวินายะกันจาตเตสาเตเชยสิทธิโหโตสัมพันธ์ตระยาชวินาสเมนโต ธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะตถุทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมะละสาธารีตาเตาโหสันติกโลสุจินโนธรรมังวรันตังสีสารมามี โมหปะทาลังอุปสันตทาหังตเตสาเตเชยสิทธิโหโตสัมพันธ์ตระยาชวินาสเมนโตแต่ธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสาเชตาตันโตสยังสันตินิโยชโกจัสวะคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสารมามีพุทธานุพุทธังสมะ ศีลทิฏฐิงตเตสาเตเชยสิทธิโหตุสัมพันธ์ตระยาจวินาสเมนโต บทสวดนโมการอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิฐานโมมหาสังฆสาปีวิสุทธาสีลทิฏฐิโนอมนโมโอมาตยานัทัสสะนัตตนัตตยสสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตายะสปีนโมกลปะภาเวนะวิคันตุอุปัทวานโมกลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลสะเตชนะวิสิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเคสุวิหารติกปิรถุสมิงภาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสังเทมจามเตหิภิกขุสเตหิสเพวะละหันเตหิสาสหิจโลกโทโตหิเทวตายพุทธนะสันติปติตาหนติภคันตังทัสสเนยภิกขุสังคัญจา อรโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายโคภควาสเคสุวิหารติกปิรถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสังเทมจามเตหิภิกขุสเตหิสเพวะ อรหันเตหิสาธาหิจโลกโทโตหิเทวตายพุทธนะสันติปติตาหนติภวันตังทัสสเนยภิกขุสังคัญจายนามยังปิเยนะภควา เตนุปัสสังกัมเมยมาตุปัสสังกัมมิตวาภคโตสันติเกปเจกคาถาภสยมติโคตาเทวตาสยทัพปิมัน นามาพลวาปุติโสธรรมเชตังวาพหังสปาสาเลยยะปัสสาลิตังวาพหังสมิเชยะเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทวิสุอัตตลหิตาภควโตปตุระหังสุ ภควโตปุปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภวันตังอภิวาสเตวายกัมมันตังอัทังโสเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกปังคาถาอภาสิมหาสัพโยปวนาสมิงเทวกายา สมาคตาคตมหาอิมังธรรมะสัมยังทักขิตาเยวาปราชิตาสังคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิจันตภิกขโวสมาทาหังโสเจตังอัตโนอุชุกัมมกังโสสารทีวานิตานิฆาหเตวันทาริยานิลคันติปฏิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิจันเตวา คีลังจเตวาปริทังทักคีลังโอหะจามะเมชาเตจารันติตุทาวิมาลาจขุมตาสุสุทันตาสุสุนาคาติอโคอปราเทวตาภวโตสติเกมังคาถาอภาติเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายนังเทวกายังปริปุเรสติติอัตโคอภราภควาภิโคมันเตสียพุจินาภิกขเวทัสสุโลกาโทตุสุเทวตาสันนิปริตาหนติตถาคต ตถาคตังคตันยภโคตังคจายวิเตภิกขเวเหสุอติตมัทานังทันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานัง เอตปะละมาเยวาเทวตาสันติปริตาเอเหสุสยาทปีมหังเอตระหิเอปิเตภิกขเวภุสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตปะละมาเยวาเทวตาสันติปริตาภุสันติสยาทปีมหัง เอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิติสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสทุกังมนัสสิกโรธาปัสสามิติ เอวังพันเตติโคเตภิกขุภวโตจะโสสุงภควายตทุจจโลสีโลกามานุกสามิ ยะถาภูมาตทัสสิตายสิตาคิริขภาลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวราสินาโลมหังสายพิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทาว วิปะ สันนามินามนาวิลาพิญโยปัจจสเตยะตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมติยสถาทวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาสปามะกลุงสุตวะพุทธศาสนังแต่สัมปาตุระโหยานังอนุสานาทัสนังอเปเกสตวัฏคงสหัสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสนังอนุสานาพัทสงอเปเกตันตวัฏคงทิสาสภาอุตาหุนาจาสพังอภิญญายาวะเขตวนาจักขุมาตโตอมตยิสถาทวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิตายสามีคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวะคาภูมากปิลวัฏวาอิทิมโตชุติมโตวนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงคุณังสมิติวานัง เจสหสาเหมาวตายคณานาตวันนิโนทิมโตชุติมโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงคุณังสมิติวานังทัตตาคิลาติสหสายคณานาตวันนิโนทิมโตชุติมโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงคุณังสมิติวานังอิเจเตโตระสสหสายคณานาตวันนิโนทิมโตชุติมโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงคุณังสมิติวานัง เวสามิตาปัจจสตายคณานาตวันนิโนทิมโตชุติวันโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงนังสมิติวนังคุมิโลราชคหิโกปุระสานิเวสนังพโยนังสตตาสังยคนังปยุรูปาสติคุมิโลราชคหิโกโตปาคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทตระโทปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสาภาวนะมนามหาพลายทิมโตชุติมันโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสโส ปุตตาปิตสาภาวนะมนามหาพลายทิมโตชุติมันโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสติยังนาคานังอธิติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสาภาวนะมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงนังสมิติวนังอุตตรจัตสังราชาเวโรอัตตปัสสติยคานังทิติมหาราชา มหาราชายสัสโสปุตตาปิตสาภาวนะมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยสัสเสโนปทัมนาภิกขมุงนังสมิติวนัง ปุริมาปุริมาทิสังทตาลโททักขิเนนวรุณโกปชิเมนวรุปโคเวโรตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสังทธารมนาทั้งสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูจันติกาสถามายากุเตนโทเวเวเตนโทวิภูจวิพุโตจหะสหจันทโนกามเสโทจักินโนคันโทนิคันโทจปานาโทปัญโยจเทวสุโตจมาเตริจตเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสพโพ อาคูปัญจสิโคเจวาติมหลูสุริยวัสสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหตาชุพิมัทวนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนังภาสานาคาเวทราสตชกาคัมภารสัตตลาคูปยคาสหจติพิยมุนาสตตถาจักคุณาคายสัตโน เอราวโนมหานโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธาจักคูเหเวหายสาเตวนะมัจฉปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยตถานาคาราชานามาสิ สุปันสุปันนโนเขมมะ กาสิพุทโธสนหิวาจาหิ อุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนาสมทังอตุลาสิตาภาตโลวาสาวเสติทิมันโตยสัสสิโนกลกชามหาพิสมาอตุลาธานเวคสา เวปัจจิติตุจิติจะปหาราโทนมุจินมุจีสหสตัญจะพลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเทนังมลหุพัทธาปุปาขมุง สมโยธานีพันตันเตพิวนังสมิติงวนังอโปจเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายกาโคเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะโตวันนวโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมุนังสมิติงวนังเวนทูจเทวาสหลีจะสมาจทุเวยมาจันทสุปฏิสาเทวาจันทคูปุรคิตาสุยสุปฏิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานัขตานิปุรคิตวาคุมันทวราหกา วาสุนังวาสโวเซนโทสโกปะคาปุรินทโทเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสสิโนมทามานาภิกมุมุนังสมิติงวนังอัฏฐคูหัตถภูเทวาชละมะ ชละมะขีสิกขาลิวะลิตกาจโรชาจมาปุพันธิพาเสโนวรุณาสาธรรมาจะจุตาจะเนชกาสุรยะรุจิลาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตโตโตยสัสสิโนปทมนาภิกมุมุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามันสามนุสุตมากิธามสุกิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาทักคูหริโยเทวะหริโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาลคัมหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตโตโตยสัสสิโนปทมนาภิกมุมุนังสมิติวนัง สุกากาลุมหาโลนาอาคูเวคานาสาสหโลธาตะไคหะพะ โอทาตะไคหะปะมุขาคุเทววิจักขนาตถามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนายังอาคาปชุโนโยทิสาภวิอภิวัสติเทเสเตทัสสทากยาสเพนะนัตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนโตยสัสสิโนปทัพนาภิกมุมินังสมิติงวนังเคมิยาตุตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมะเสนทาจุตินามาจาสวานิมรติโนอาคูอาทคูปรณิมิตาทเสเตทัสสทากยาสเพนะนัตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนโตยสัสสิโนปทัพนาภิกมุมินังสมิติงวนัง สเทเตเทวานิกายาสเพนะนัตวนิโนนามนวเยนะคันชุงเยจันเยสันติสาสหปวุฒาชติมคิลังวคันเตนะมนาสวังสเคโมคสลังนาคังจันทวาอติตาติตังสุภมาปรมโตจะปุตตาอธิมโตสหสันนากุมาโลติโสจะโสปะคสมิติงวนังสหัสสะพมโลกานังมหาพมาพิสินติอุปปโนชุติมโต พิสมากโยยสติโสทเสตถาอิสราอคูปเจกะวาสวัตติโนเตสัญจะมัชชันมัชโตอาคา หาลิโตปริวาริโตเตจะสัมเพภิกเตเทเทเทเวสัพพมะเกมรเสนาภิกามีปัญจกันนะหสาพันธยังเอถาคันธาถาปันธาระเคนะพันธมุทุโวสมันตาปริวาเลถาสมาโวมุจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสเยปานินา ตละมหาจะสลังกรวานาเพลวังยถาปวุสโกเมโคนะทะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอัตยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาวคิตวนาจคุมาตโตอมันเตเยสถาสวเกสเสเนระเตมาลเสนาพิตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนา วิจาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิทยุงตเพวิชิตาสขามาพยาติตายะสัสโนมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูเชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปะเทสาวาโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตตะธัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปทานังปุตตะทารสะสังโหอนาคุลาจักรมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะ ธัมมจริยาจะยาตะกานันจะสังโหอนะวัชชานิกมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปะมาโทจะธัมเมโสเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจักตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสากฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนกรรมปติโอโสกังวรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาดิสานิกรวานาสัมพัทธมะปะราชิตาสัมพัทธโสนทิงคันชันติตเตสังมังคลมุตตมันเตบทสวดรัตนปริตยากิจิวิตังทวาโหรวาสเคสุวายรัตนังปริตังนโนสมังอธิต ตถาคตนะทัมปิพุทเทรัตนังมริตังเตนะจนะโสเทโหโตขยังวรคังอมตังปริตังยะทัชคาเตมณีธรรมหิโตนะเตนะธรรมนะธรรมติกิจิทัมปิธรรมเมรัตนังมริตังเตนะเจนะโสเทโหโต ยามทัสเสนโทปริวนายิงจริงสมาธิมานัตตะกัญญมาโหสมาธินาเตนะสมโมนวิชติทัมปิธรรมเมรัตนังมริตังเตนะเจนะโสเทโหโต เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาเลยตานิยุคานิโหติเตทัคเนยาครสาสาวกาเตสุเทนะนิมหาพลานิทัมปิสังเครตานังมริตังเตนะเจนะโสเทโหนตุ เยสุปยุตปาสุปยุตตามนัสสาทเพนะนิการมิโนโคตะมาสตานัมพิเตปติมตามะตังไคหารธาวุฒานทิปติมิชานาพุทธมานาจัมปิสังเครตานังมริตังเตนะเจนะโสเทโหนตุ ขีนางปุรานังนวังนสิพ นัตถิสัมภวังเลตายันติเกภวสมิเตขีลพิชานุนหิชันทาสิมติทีลายถายัมหติโปธัมปิจักเคระตนังในตังเตนะเตนะสวัสดิหนโตบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอันตทันตสะโพสสานิจังทัญญตจาริโนเทวเทโวนคันทโพนมาโลสหพัมมุนาชิตังอปชิตังกยิลาจถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภวตาชนะตาปัสสทารหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมาอนุสเวนมาปาลัมมะปาลายมาอิติกิลายมาปิตากสัมปเทเนนมาตกะเหตุมานยะคะเหนมา อากาละปริวิตะเกนมาทิฏฐินิชานคันติยามา พัมพะรูปตายมาสัมมโนโนคลุยถาตุเมเหอันตนาวาทเนยไถเมธมากุศลายเมธมาสวัชชัยเมธมาธรรมะทวิญญูคาลหิใจเมธมาสมัตตาสมันทินาหิตายาทุขายาสวัตติ อัฏฐตุเมเหปัจจะเฮยาถะยถาตุมเหอันตนาวาทเนยไถเมธมากุศลายเมธมาสอนวชัยเมธมา วิญญูปัตสถายเมธมาสมัตตาสมันทินาหิตายาทุขายาสวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยาถาเต บทสวดอุปาณียสูตร อุปาณิยติชีวิตามะปามายังชลุปานิดาสานสันติตานาเอตังพยังละเนพยังมะระเนเปขามโนปุญญานิกายลาถาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตามะปามายังชลุปานิดาสานสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามโนโลกามิสังชปะชเหสันติเปโคโยธาจกายเยนะสังยโมวาจายาอุทะเจตสาตังทัสสะเตตัสสะทุขายาหนติ ยังชีวมาโนปะกะโลปะกะโลติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะ มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุขติงนะคันชติธรรมจารีสเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายาปัสสติฐานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยา สัมเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายาปัสสติอฐานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาตเพธรรมานัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอฐานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายาเมทวีตังคันเหยยาปปานกังพหุงเวสารนังยันติปปะตานิวนานิจะอารามลุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารนมุตตมังเนตังสารนมาคมาสมุขาปมุจจติ โยจะพุทธจัธรรมจัสังฆจัสารนังคโตจตาริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขสะอติกมังเอริยันจะ อัตถังขิกังทุคุปัสสะ มัคคามินัง เอตังโคสารนังเขมัง เอตังสารนมุตตมัง เอตังสารนมาคมาสุทุขาปมุจจติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตังนานาวาขเมยะนะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว บุคคลมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหินันตังอปัสจานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุพโลหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่คลอนแคลนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนของมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกะละโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามีกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทาทาภเวสามี เราทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป <coughs> เราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอภิหิอภินหังปจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาตุสเพปิปานิโน เอตวตาจามิหิตปตามุยสัพพทังสเพเทวานุวนทันตุสัพพะสัพติติทิยาทานังทัตตุสถายาสีลังคันตุสัพพนาพดาพิตตาหุตุขจตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปตาปฏิกาณเจยังพลังหันตานาจเตเชนะลักขมนมีสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยมนามเสยาเทวตาสันติวิหาราวสินีทุเปคะเลอุทิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา สนทิงกโลเตถาวิหารามันทะเลเทราจัมปชานวกาจพิขว สาลาภิกาทนะธนปาติอุปาสกาคามาจติสานิขมาจิอิสลาสัปปานะภูตาสุหิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันธาสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาปาติกานิญญานิกันธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักโลตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธโมธรรมทราจะภุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายาจะหิตายาจะเมระคโตตธัมโม สัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานาคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปนามเสปุญญสิทธานิกตาสายานาญานิกตานิเมเตสัญจาภคิโนโหตุตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวัตตาจะไมหังมาตาปิตาทิโยทิฏฐาเมจะปะยะทิฏฐาวาอัญเชมัชชันตเวริโนตตาติทัตติโสกสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวกาลาสังสารตาภวาภเว ญาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเตเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมัมปะทันจาปโปตุเตสัสสาสิชาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีพระคุณ มีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแก้จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้มนต์อนุโมทนาและโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและบุคคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยไม่ที่สมเด็จพระญาณสังวรพระวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติวาสมบัติมุตตาเห็นธรรมสำเร็จในการปัสนากรรมฐานกับปัญญาและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเทินขออนุโมขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ